ครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เปิดนะครับผม รุ่นเสมา100 ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมโดยของการันตีนะครับผู้สร้างนี่เป็น คุณเอถุงเงินนะครับผมหรือเอพุทธศิลป์นะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนี้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นชุดสัมมนาคุณยกลังนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดยกลังเลยนะครับจำนวน100ลุ้นแล้วผมจะติดเลขแล้วก็เดี๋ยวจะคะเนื้ออะไรสักหน่อยนะครับผมเพื่อ เป็นธรรมเนียมของช่องอ้ายพาเพลินนะครับผม แต่พูดถึงเขาก็คะมาแล้วนะครับในลังนะครับก็จะมีเนื้อเงินเนื้อนวะ เนื้ออะไรนะปะฉลุ แล้วแถมลุ้น กลายบล็อกนะครับผมบล็อกสลับอะไรประมาณนี้นะครับเยอะเลยนะครับอันนี้นะครับผมรุ่นนี้ถวายให้กับหลวงพ่อโดยตรงเลยนะครับผมจำนวน10 ล้านนะครับผม จำนวน10 ล้านบาทนะครับ อันนี้ผมก็ได้เก็บมาประมาณสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับยกลังนะครับผม ก็ อีกไม่กี่บาท <laughs> แสนนะครับผมไม่กี่บาทเกือบแสนเลยนะครับผมอันนี้ผมก็มาปล่อยแบ่งกันถามว่าผมปล่อยยกลัง ได้ไหมได้นะครับผมยกลังผมว่าผมลองคิดคำนวณแล้วยกลังจะ ได้กำไรกว่านะได้กำไรกว่าปล่อยรุ่นด้วยนะครับแต่ผมไม่เป็นไรนะครับก็คือว่า แบ่งปันกันนะครับต้อนรับปีใหม่เนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ แล้วอีกอย่างก็คือที่มีกำไรสุดๆเนี่ยถ้าในการขายการเอามาปล่อยนะที่กำไรเยอะสุดคือแกะทุกกล่องนะครับแกะทุกกล่องแล้วก็ขายเป็นเนื้ออันนั้นน่ะจะได้เยอะนะครับผม แค่ประมาณมีเนื้อหลักๆประมาณสัก20กว่าเหรียญในลังนะ ก็คืนทุนแล้วนะครับผมคืนทุนแล้วนะครับเกือบแสนแล้วนะครับที่เหลือ ก็คิดเอานะครับผมแต่ผมไม่ช่องอ้ายพาเพลินคือ ปล่อยให้เป็นลุ้นแหละนะเอาไปลุ้นเอานะครับใครดวงดีอันนี้วัดกันที่ดวงนะครับวัดไม่ได้วัดกันที่สตังเลยอันนี้นะไม่วัดกันที่สตังเลยนะครับผมอันนี้วัดที่ดวงเลยนะครับ ปิด1ลุ้นก็มีโอกาสปิด10ลุ้นก็มีโอกาสเยอะก็ว่ากันไปนะครับสำหรับ หลายท่านนะครับที่สนใจกันนะครับก็มีโอกาส ทุกคนนะครับทุกคนมีโอกาสหมดนะครับถ้ามา ปิดช่องอ้ายพาเพลินนี่มีโอกาสนะครับจะไม่มีการเอาออกไม่มีการแกะดูนี่ครับซีลเดิมเลยนะครับผมซีลเดิมนะครับสติกเกอร์ดูขอสติกเกอร์หน่อยก็จะมีสติกเกอร์อยู่นะครับผม สติกเกอร์อยู่ด้านนี้ นะครับนี่นะครับผมจะดูว่าแกะแล้วหรือยังไม่แกะนะครับนี่ดูสติกเกอร์นะครับ นะครับสติกเกอร์ยังไม่มีการปาดนะครับอันนี้ต้องปาดอย่างเดียวนะต้องปาดอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นพระหลักอีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นพระหลักอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ เป็นน้องของ เสมา8รอบ เป็นน้องเสมา8รอบนะครับผม เสมา8รอบก็มีหลายท่านให้ผมหานะแต่ผมบอกเลยนะครับ หาไม่ได้นะครับหาไม่ได้ให้ใครไม่ได้สักคนจริงๆนะครับเสมา8รอบเพราะว่าแพงจริงนะครับแพงมากๆเลยนะครับผม นะเดี๋ยวจะมาแกะ ให้ชมกันก่อน นะครับ นะครับเดี๋ยวจะแกะก่อนนะครับประเดิมก่อนนะครับผม ก็มีหลายท่านถามหา เหรียญสัมมนาคุณเยอะอยู่นะแต่ผมบอกว่าผมขอแกะดูก่อนนะครับผมถ้าเกิดปิดไปแล้วผมจะมีอะไร ให้แกะกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูลุ้นกันนะครับแต่เขาว่าการันตีลงยานะแต่ก็ต้องเอามาลุ้นเหมือนกันนะครับต้องเอามาลุ้นอีกทีว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับแต่เขาว่าลงยานะครับ แล้วก็ลุ้นเกี่ยวกับบล็อกด้วยนะ ไม่รู้จะได้บล็อกอะไรนะบล็อกสลับก็แพงอีกนะครับผมบล็อกสลับนะครับเดี๋ยวผม สลับยังไงเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังนะครับ นี่นะครับผมเอานะ นี่เดี๋ยวขอซูมใกล้ๆนะครับ อ้าว เขาจะค่อนข้างที่จะ safe นะครับผม safe องค์เหรียญมากเลยนะครับ นี่นะครับมีกำมะหยี่2ชั้น3ชั้นล่างนะครับผม โอ้โห ไม่ตัดปีกนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์ นะครับดูเลขดูเลขดูเลขครับผมดูเลขครับ เดี๋ยว เลข29นะครับผม เลข29นะครับ แกะออกมาได้ไหมเดี๋ยวผมค่อยแกะแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะ ส่องไฟให้ดูกันชัดๆนะครับผมอันนี้ให้ดูกันคร่าวๆไว้ก่อน นะครับ โอ้โหเลข2หลักด้วยทุกคน อันนี้ขอพิจารณาก่อนนะถ้าเกิดว่าใครจะสอบถามเกี่ยวกับเหรียญนี้เดี๋ยวผมขอพิจารณาก่อนอันนี้จะเป็น มาเดี๋ยวมาดูคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับบล็อกสลับนะครับอันนี้จะเป็นพระครูนะครับผม พระราชนะครับพระราชมงคลนะครับผม ต้องด้านหลังต้องเป็นพัดยศนะครับถ้าด้านหลังเป็นยันนั่นแหละแสดงว่าเป็นบล็อกสลับนะ มาดูกัน ว่าจะเป็นหลังยันไหมนะครับถ้าเป็นพระราชเป็นหลังยันก็บล็อกสลับทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดพระเป็นพระราชแล้วด้านหลังเป็นพัดยศแสดงว่าบล็อกปกตินะครับผมมา ปั๊บ ไม่ใช่หลังยันนะครับผม ด้านนี้ก็จะเขียนว่า กรรมการนะครับผม โอ้โห สวยครับผม น่าจะเก็บนะเหรียญนี้โอ้โหเลข2หลักด้วยทุกคน มาเดี๋ยวมาดูเหรียญถัดไปนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวจะมาคะกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะมาคะกันต่อ มา สาธุสาธุนะ <laughs> ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะนี่แหละถ้าเกิดใครเป็นสายลุ้นน่ะจะเข้าใจดีนะครับผมจะเข้าใจดีนะครับ ไปครับผมเปิดครับปั๊บ เปิดครับ ปั๊บ นวะไหมดำ ดำดำนวะไหม โอ้โห เลขอะไรเนี่ย เราขอส่องแป๊บนึง207นะทุกคน อันนี้เลข207นะ โอ้ย อันนี้น่าจะเป็นทองแดงลนดำนะครับผม ทองแดงลนดำ ลงยาดู สวยงามป่ะเดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวจะเปิดเลยดีกว่านะครับผมในลังนะครับ มันเปิดดีกว่า เดี๋ยว มีรายการที่ต้องส่งทุกท่านเยอะเลยนะครับหลายท่านจองมาแล้ว1เดือนก็มีนะครับผม นี่นะ ถามว่าทำไมผมเพิ่งเปิดนะครับผมต้องรอดูใบรายการก่อนนะครับจะมาเปิด สุ่ม4สุ่ม5ก็ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวทุกท่านก็ถามรายการอีกนะครับ รายการไม่มีนะครับแต่พระออกได้ไงนะครับผมนี่นะครับอันนี้คือใบรายการนะครับก็คือว่าจะลุ้นโซน1โซน2โซน3นะครับผม สร้างไม่เยอะนะถ้ามองในภาพรวมถือว่าสร้างไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ แต่ละเนื้อนะครับไม่ถึงหมื่นนะครับผมจำนวนไม่ถึงหมื่นนะแต่ละเนื้อนะครับจะตันอยู่ที่ 6,000 นะครับตีว่า 6,000 แล้วกันนะครับ ตีว่า 6,000 เราก็ขึ้นไปเลยนะครับ เห็นไหม ถ้าเนื้ออัลปาก้าปักฉลุนะครับผมปักฉลุ นี่199 เหรียญเองนะครับนี่199 999จะมาล่างๆเนี่ยนะครับผมจะล่างๆล่างๆนี่จะสร้างเยอะนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองคำไม่รู้อยู่รังไหนนะจะมีแค่1เหรียญนะครับ จัดสร้างเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ จัดสร้างเท่าไหร่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ถ้าเกิดใครรู้ก็ใต้คอมเมนต์นะใต้คอมเมนต์เลยใต้คลิปเลยนะครับมาแชร์ความรู้กันอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่พอดีผมติดงานเยอะนะครับผมวันนี้ผมก็เพิ่งจะมีโอกาสได้จะ มา ทำคลิปคะให้ชมกันนะครับก็ตามสัญญาเนาะกลางปี ธันวาก็กลางปีนะครับผมวันนี้ตรงกับวันที่12เดือน12ด้วยนะครับผม ปี2021นะครับผม มาจะเริ่มก่อนตรงไหนดีนะครับ ขอแกะนะครับผมขอดูทิศทางก่อนนะครับโอ้มือไม้สั่นนะครับผม ลัง ตอนนี้ลังก็น่าจะ อยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับลังหนึ่งนะครับลังเนี้ยนะ แต่ผมปล่อยตอนนี้แหละนะครับผม ราคานะครับ โทรมานะครับผม ไม่โทรมาผมไม่บอกนะ โทรมาแอดไลน์มาถาม นะครับผม2ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับถ้าใต้คลิปผมไม่ตอบนะครับผมเพราะว่าพระ ไม่มีราคาตายตัวนะครับผม เพราะราคาจะมีขึ้นมีลงนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะ ตามรุ่นนี้เลยนะครับผมมันจะมีช่วงขึ้นแล้วก็มีช่วงลงสุดนะครับช่วงลงสุดเนี่ยจะเป็นช่วงกอบโกยนะครับแล้วก็ทีนี้ก็จะติดลมบนเลยก็คือขึ้นเลยนะครับผมก็คล้ายๆเหมือนเสมาเสมา8รอบนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ผู้สร้างนะครับผมเป็นเอพุทธศิลป์เนาะก็เป็นนักสร้างพระนะครับผม นักสร้างพระอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับผม นี่นะครับยังไม่แกะนะครับผมแกะเลยนะครับ แกะกล่อง เปิดดีๆนะอย่ากล่องขาด กล่องก็ขายได้นะเนี่ย ใครเคย เห็นกล่อง เหล้า285บ้างเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นแบบ นูนขึ้นมาเลยนะองค์ก็เหมือนกันองค์หลวงพ่อนี่นะนี่นะครับ ขึ้นเหมือนกันก็ขายได้นะกล่องผมเห็นก็ขายกันกล่องละ200 บาท มา แกะออกมา ไหน แน่นมากเลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวลังบนขึ้นมา นี่นะครับ นี่นะครับผมแกะกันสดๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมให้ดูคร่าวๆนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือยังไม่แกะนะครับผมต้องเป็นลายอย่างนี้นะต้องเป็นลายน้ำแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะ ถ้าไม่มีลายนี้นะครับผมตีกลับมาเลยนะ นี่นะครับถ้าไม่มีลายแบบนี้ตีกลับมาเลยนะครับเป็นลายของPSGA นะครับผม การันตีพระแท้นะครับผม การันตีพระแท้มาเดี๋ยวทำการคะ เลยนะ อันนี้เขาคะมาเรียบร้อยแล้วนะแต่เอามาเป็นธรรมเนียมนะครับของช่องนะครับผม คะมาแล้วหรือยังไม่คะนะครับผมก็มาคะอีกทีนะครับ ให้เห็นกันนะครับ แพ็กเกจค่อนข้างดีนะรุ่นนี้แพ็กเกจค่อนข้างดีนะครับ มีซีลตั้ง3ชั้นนะครับผม นานๆจะ เห็นนะครับผม นานๆจะได้เห็นแบบนี้เนาะ บางรุ่นก็ทำแบบไม่ลงทุนนะ ใส่แค่ซีลด้านล่างด้านบนไม่ใส่ โอเค เดี๋ยวเรียงเลยนะเดี๋ยวไปเรียงกัน ไปครับ โอเคครับผมก็ แกะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแกะคะแล้วก็ติดเลขนะครับมีให้เลือกนะครับผมมีให้เลือกเลขเลยนะครับผมเลข1นะครับผมนี่เลข1เลข1มาถึง100เลยนะครับผม ก็วัดกันที่ดวงนะครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับผมก็ใครโชคดีก็ โชคดีไปนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับเสมา100ปีก็แอดไลน์หรือถ้าไม่มีไลน์โทรมาเท่านั้นนะครับจะไม่มีการที่จะ บอกราคาใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เด็ดขาดนะครับแต่ถ้าเกิดถามอย่างอื่นไม่ใช่ถามราคานะครับก็จะ ตอบนะครับเท่าที่ผมตอบได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ